ขึ้นรถเถิดครับผมจะไปส่ง
พี่กุยพี่แจม
ขอรับ
เจ้าค่ะมาแล้วเจ้าค่ะ
คุณพระมีอะไรกับคุณรติหรือขอรับ
คุณรติต้องไปสอนคุณพระกลับไปก่อนเถอะเจ้าค่ะ
พี่กุยพี่แจม พวกพี่ไม่ต้องไปส่งฉันหรอก โรงเรียนอยู่ไม่ไกลฉันเดินไปเองได้
ยังไม่ให้อภัยผมอีกหรือ ถึงคุณจะไม่ชอบใจที่ผมมารับแต่คงต้องขอให้เก็บเรื่องส่วนตัวเอาไว้เสียก่อน ผมได้รับมอบหมายให้มีหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกคุณตลอดระยะเวลาที่คุณสอนภาษาอยู่ที่สยาม ผมจึงเปรียบเสมือนตัวแทนของสยามคุณคือฝรั่งเศส ในเมื่อสยามมีไมตรีจิตที่ดีต่อฝรั่งเศสสมควรแล้วหรือที่คุณจะปฏิเสธ
ระวัง
แกล้งผมหรือ
เปล่า ก็แค่บอกให้ระวังเฉยๆ
ขอบใจ คุณอยากจะกินอะไรไหม
ขอบใจ ที่ไม่ยุ่ง
คุณยิ้มด้วย
รีบไปเถอะเดี๋ยวสาย
เมื่อกี้คุณยิ้มใช่ไหม คุณหายเครื่องผมแล้ว แต่แกล้งผมใช่ไหม
ก็แล้วแต่คุณพระจะคิด
ประเดี๋ยวครับ
กระผมจะเดินเข้าไปเอง ประเดี๋ยวคนจะนึกว่าปลัดทูลฉลองกระทรวงธรรมการถือหางผมอยู่
คุณรติ
กรุณาเรียกผมว่าท่านครูด้วยครับ เมื่ออยู่ในเขตโรงเรียนแล้ว สถานะของผมคือคุณครูของคุณพระ
แค่ก้าวเดียว
ต่อให้แค่ก้าวเดียวแต่ถ้าก้าวเข้ามาแล้วสถานะย่อมไม่เหมือนเดิม
ถ้าเช่นนี้แล้ว ผมจะเรียกว่าคุณรติได้ใช่ไหมครับ
ถ้าเช่นนั้น คุณพระก็ไม่ใช่นักเรียนของผมอีกต่อไป ผมก็ไม่ต้องสนใจคุณพระ